สวัสดีจ้า ตื่นมาทำงานนะคะทำข้าวกล่อง เอาไปฝากขายในห้องสหกรณ์ของโรงพยาบาลเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยววันจันทร์หน้าก็จะเปิดร้าน เปิดขายข้าวที่บ้าน ขายข้าวหน้าปลาซาบะแล้วก็พวกกะเพราไม่รู้ว่าจะขายดีไหม ก็จะลองทำดู เพราะว่า ลองหาเงินเอา ทุกๆทาง เพราะว่าในห้อง สหกรณ์ช่วงนี้เขาขายไม่ค่อยดีก็เลยต้องหารายได้ด้านอื่นเข้ามาเสริมค่ะ ถ้าขายดีก็จะดีมากเลยเพราะว่า หนึ่งเราถ้ามีลูกค้าสั่งเราถึงจะทำเนาะที่บ้าน ที่โรงพยาบาลนี้ส่งเข้าไปถ้าเหลือก็คือ ขาดทุน สู้กันไปแต่ละวัน ไข่ก็ตกฟอง4 บาทกว่า เบอร์5เบอร์5นี่คือเล็กสุดก็ตกฟองละ4 บาทกว่าแล้ว ไข่แพงแพง เตรียมของเสร็จแล้วนะคะ <laughs> ตี 3:30อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งถึงจะไปส่งข้าว สู้กันไปเหนื่อยก็ทนเอาเนาะ ไม่รู้ว่าเช้านี้จะส่งข้าวเสร็จ จะไปวิ่งหรือเปล่าจะไปออกกำลังกายหรือเปล่าดูก่อน จริงๆก็อยากจะไปวิ่งอยู่ เพื่อสุขภาพตัวเองยิ่งทำงานเยอะนี่ก็ยิ่งต้องดูแลสุขภาพตัวเอง อายุก็เยอะเราก็ต้อง หมั่นดูแลสุขภาพตัวเองนะคะช่วงนี้มีแรงอยู่ก็พยายามที่จะ ทำงานหาเงิน ให้ได้มากที่สุดเพราะว่า เอาไว้ ดูแลตัวเองตอน เรี่ยวแรงน้อย เดี๋ยวเกิดทำงานไม่ได้เราก็จะได้มีเงินก้อนเอาไว้ดูแลตัวเองนะคะ สมมติว่าได้มา100ก็ เก็บสัก50ก็ยังดี ก็อยากจะขายของทางออนไลน์ก็ไม่รู้จะขายได้ไหมเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันตรงนั้น ถ้าแม่รัฐขายของทางออนไลน์ก็ช่วยอุดหนุนแม่รัฐด้วยนะคะ ถ้าจะขายก็เป็นพวกของกินนี่แหละแต่ดูก่อนว่าจะเป็นอะไร ขายของ แบบทำไปส่งแบบนี้ก็ขายยากช่วงนี้ขายยากมากเลยไม่รู้จะทำ ตรงไหนยังไงดีอยู่เนี่ย มาจ้าเพื่อนๆมากินไก่อบ กินก่อนจะไปส่ง ข้าว ใช้มือหยิบนะคะ นี่จะเป็นอกไก่ ผมสั้นก็ด้านนี้ก็จะชอบปลิ้น ไม่ได้หนีบ ไม่ได้ใส่นาฬิกา เนี่ยวันก่อนแมวข่วน เอาไม่ใช่เป็นข่วน แมวกัดยังเป็นรอยอยู่เลย แต่แมวตัวนั้นเขาก็ฉีดยาแล้ว ก็เลย แม่รัตน์ก็เลยไม่ได้ไปฉีดยาที่โรงพยาบาล เพราะแมวเขาก็ฉีด นี่ก็ล้างด้วยแอลกอฮอล์ แห้งแล้ว แผลแห้งแล้วนะคะ ไปเล่นกับแมว แมวกัดเลย แต่ว่าหิวไหมก็ไม่หิว คือแบบมากินเพื่อได้มาทักทายเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้แม่รัตน์ก็ขอลาไปเท่านี้ก่อนนะคะ แม่รัตน์ก็ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกๆคนที่เข้ามารับชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่รัตน์นะคะ ก่อนจากกันก็ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่รัตน์ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า